สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมนะคะ เข้าสู่รายการ Money Daily ค่ะ ประจำเช้าของวันศุกร์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ เช้าวันนี้พบกับดิฉันณทิพย์รดา เอื้อพิบูลวัฒนาค่ะ สำหรับเช้าวันนี้นะคะ บรรยากาศการลงทุนนั้นถือได้ว่าตลาดหุ้นทั่วโลกค่อนข้างสดใสแล้วค่ะ หลังจากที่เมื่อวานที่ผ่านมาวุฒิสภาของสหรัฐอเมริกานะคะ ผ่านร่างในเรื่องของการบรรลุข้อตกลงในการเพิ่มเพดานหนี้ ซึ่งปัจจัยดังกล่าวก็ส่งผลทำให้บรรยากาศการซื้อขายในตลาดหุ้นในโซนเอเชียนั้นปรับตัวได้อย่างคึกคักนะคะ เรามาร้อยเรียงกันค่ะสำหรับการภาพรวมของการเติบโตนะคะ หรือแม้กระทั่งการมองถึงเศรษฐกิจที่ณปัจจุบันนั้นเริ่มมีการฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ค่ะสำหรับทางด้านของดาวโจนส์เมื่อวานที่ผ่านมานะคะ มีการรายงานว่าทางด้านของวุฒิสภานะคะ ได้มีการผ่านร่างนะคะ ในเรื่องของข้อกำหนดที่จะเข้าไปดูแลกฎหมายเรื่องของการเพิ่มเพดานหนี้ค่ะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวนั้นนะคะ มีมติลงคะแนนเสียง ห้าสิบต่อสี่สิบแปด ผ่านร่างกฎหมายเพิ่มเพดานหนี้ของสหรัฐเป็นการชั่วคราวซึ่งทำให้สหรัฐนั้นสามารถหลีกเลี่ยงการผิดนัดชำระหนี้ได้ในเดือนนี้นะคะ โดยจะเป็นการเพิ่มเพดานหนี้อีก สี่จุดแปด แสนล้านดอลลาร์ จากปัจจุบันที่ระดับ ยี่สิบแปดจุดสี่ ล้านล้านดอลลาร์ สู่ระดับ ยี่สิบแปดจุดเก้า ล้านล้านดอลลาร์ จนถึงวันที่ สาม ธันวาคมแล้วค่ะ ซึ่งประเด็นดังกล่าวก็ผลักดันทำให้ทิศทางของตลาดหุ้นดาวโจนส์นั้นปรับตัวได้อย่างคึกคักสดใสนะคะ พุ่งทะยานกลับคืนมาหลังจากที่นักลงทุนนั้นคลายความวิตกกังวลส่วนสิ่งที่นักลงทุนจับตากันต่อนะคะ ก็คือค่ำคืนวันนี้แหละค่ะ จะมีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรนะคะ ว่าจะออกมามีทิศทางอย่างไร จะเป็นตัวเลขที่บ่งชี้ถึงมุมมองของธนาคารกลางสหรัฐ เพราะว่าเขาใช้เป็นตัวที่จะชี้วัดนะคะว่าการจ้างงานของสหรัฐนั้นสามารถฟื้นตัวจากโควิด สิบเก้า ได้แล้วหรือยัง หลังจากเมื่อวานที่ผ่านมาค่ะ ตัวเลขการขอรับสวัสดิการการว่างงานนั้นปรับตัวลดน้อยลงนะคะ เริ่มมีสัญญาณที่ดีขึ้นเกี่ยวกับชาวสหรัฐที่เริ่มกลับมาทำงาน ไม่เพียงเท่านี้ เราจะเห็นได้ว่าทางด้านของประธานาธิบดีโจไบเดนค่ะ ล่าสุดก็ได้ออกมาเรียกร้องให้บรรดาบริษัทต่างๆ ที่กำลังจะเปิดกลับมาทำการอีกครั้งให้พนักงานนั้นเร่งฉีดวัคซีนก่อนที่จะกลับมาทำงานด้วยนะคะไปดูกันต่อในตลาดหุ้นโซนเอเชียค่ะ เช้าวันนี้จะเห็นได้ว่าบรรยากาศการลงทุนนั้นคึกคักสดใส ขานรับกับกรณีของวุฒิสภาสหรัฐที่ผ่านร่างกฎหมายในการที่จะปรับเพิ่มเพดานหนี้ไปจนถึงเดือนธันวาคมนะคะ ประเด็นดังกล่าวก็ส่งผลทำให้นิเคอินั้นที่อาจจะมีการปรับตัวร่วงหล่นไปในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งจากแรงเทขายทำกำไร ทั้งจากความวิตกกังวลเรื่องของการที่มีคณะรัฐมนตรีชุดใหม่หรือว่าการเดินหน้ามาตรการใหม่ๆในการกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะ แต่ว่าเช้าวันนี้เริ่มกลับมาเป็นสีเขียวคึกคักสดใสบวกได้กว่า สองเปอร์เซ็นต์ แล้วค่ะ เช่นเดียวกับตลาดหุ้นฮ่องกงก็เริ่มฟื้นนะคะ ท่ามกลางความวิตกกังวลเกี่ยวกับเรื่องของเอเวอร์แกรนด์ ส่วนทางด้านของ ตลาดหุ้นจีนเองบอกว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันทำการแรกนะคะ หลังจากที่ปิดหยุดยาวต่อเนื่องในช่วง Golden Week ในวันหยุดแห่งชาตินะคะ ซึ่งเป็นวันชาติของเขากลับมาก็สามารถที่จะปรับบวกได้ค่ะ กว่า ศูนย์จุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วนทางด้านของภาพรวมการลงทุนในวันนี้ถ้าหากว่าเราไปเจาะลึกกันในทิศทางของราคาทองคำหลังจากที่ถูกกดดันนะคะจากข่าวต่างๆในช่วงที่ผ่านมาแล้วก็มีประเด็นที่ต้องจับตาก็คือเรื่องของ คิว อี Tapering ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นปลายเดือนนี้หรือว่าต้นเดือนหน้านะคะท่ามกลางตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรที่จะมาเป็นตัวชี้วัดว่าเรื่องของดอกเบี้ยจะมาได้เร็วไหมหลังจากที่ทิศทางอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกนั้นเริ่มมีการขยับไม่ว่าจะเป็นนอร์เวย์นิวซีแลนด์หรือแม้กระทั่งเกาหลีใต้ในโซนเอเชียนะคะดังนั้นภาพแบบนี้ก็เลยทำให้ราคาทองคำยังประคองตัวค่ะเช้าวันนี้ยืนอยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ส่วนราคาน้ำมันนั้นเริ่มมีแรงซื้อกลับมาอีกครั้งนะคะเวสเท็กซัสเช้าวันนี้ยืนเหนือ เจ็ดสิบแปด ค่ะมาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ สามสิบเก้า เซนต์ส่วนเบรนท์นะคะขยับขึ้นมาอยู่ที่ แปดสิบสาม ดอลลาร์ต่อบาร์เรลนะคะก็ถือว่าเป็นอัตราเร่งซึ่งก็น่าจะช่วยหนุนนำทำให้หุ้นกลุ่มพลังงานของบ้านเรายังคงสดใสแหละค่ะแต่ว่าจะสามารถตามต่อได้หรือไม่นะคะเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาประเมินสถานการณ์การลงทุนในตลาดหุ้นไทยกันต่อค่ะ กลับเข้าสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะเช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยยังคงบวกสดใสได้อย่างต่อเนื่องละค่ะล่าสุดนะคะยืนอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบจุดแปดหก จุดบวกเพิ่มขึ้นมา เจ็ดจุดหนึ่งสี่ จุดนะคะแนวโน้มของการลงทุนนั้นจะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามได้ในเทรดไทม์ค่ะ เทรดไทม์เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณกวีชูกิจเกษมรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายจัดการเงินทุนบุคคลจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยจำกัดมหาชนสวัสดีค่ะพี่วีคะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะดูเหมือนว่าตลาดหุ้นไทยนะคะบางคนอาจจะล็อก profit แล้วนะคะคือขายออกไปแล้วแต่ว่าราคาก็ยังขึ้นต่อบางคนรอซื้อราคาก็ดูเหมือนจะแพงตรงนี้เราจะตัดสินใจยังไงดีคะ
ตอนนี้ถ้าใช้ซื้อไม่ไม่ต้องซื้อแล้วนะครับ เพราะว่าเราคุยกันมาสองสามอาทิตย์แล้วใช่ไหมตั้งแต่เดือนที่แล้วแล้วว่าหนึ่งตลาดหุ้นน่าจะปรับฐานลงมาแถวพันหก
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับ จุดนั้นเนี่ยเราผมก็เตือนไปแล้วว่าจุดนั้นจะเป็นจุดที่ทุกคนกลัว ซึ่งมันก็จริงนะครับว่าทุกคนจะกลัวและไม่กล้าซื้อนะครับแต่ปรากฏว่ามันก็เด้งจากจุดตรงนั้นขึ้นมาจริงๆนะครับ พอมันขึ้นมาถึงตรงนี้เนี่ยปุ๊บเนี่ยผมก็ยังมองผมก็ผมจริงๆผมยังมองตลาดในระยะกลางเนี่ยก็คือจนถึงต้นปีหน้าเนี่ยก็คือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดแต่ว่าสิ่งที่เราต้องระวังก็คือการปรับฐานของตลาด ตอนที่ขึ้นมาเยอะๆนะครับอย่างเช่นตอนนี้ขึ้นมาที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเนี่ยเราก็ต้องระมัดระวังแล้วนะครับไม่ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องไล่ก็ได้นะครับสำหรับ
ค่ะ
ถ้าใครไม่ได้เล่นสั้นมากก็ยังไม่จำเป็นต้องขายต่อให้ปรับฐานลงมายังไงเนี่ยผมก็ยังคิดเหมือนเดิมนะครับว่าแถวแถว หนึ่งพันหกร้อย จุดน่าจะเป็นแนวรับของของของตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นปีนะครับ แล้วก็ช่วงช่วงช่วงเดือนพฤศจิกายนกับ ธันวาเนี่ย ผมเชื่อว่าตลาดจะยืนแถวนี้ได้สบายๆนะครับเนื่องจากว่า activity ของต่างประเทศเนี่ยจะเริ่มลดลงละแรงขายจากต่างประเทศก็จะน้อยลงละแล้วก็ข่าวร้ายในช่วงปลายปีเราจะไม่ค่อยเห็นนะครับโดยโดยปกติของตลาดหุ้นนะครับนั่นหมายถึงว่าช่วงปลายปีจะไม่มีข่าวร้ายอะไรหนักๆเข้ามาแต่ข้อดีก็คือว่าช่วงปลายปีเราจะมีเม็ดเงินจากกองทุนรวมของประเทศไทยเนี่ยเข้ามาส่วนหนึ่งนะครับจากการซื้อกองทุน เอส เอส เอฟ แล้วก็ต้นปีหน้าก็อาจจะมีการเปิดกองทุนใหม่ๆจากทั่วโลกนะครับแล้วก็ต้นปีหน้าเราก็จะมี sentiment ที่ดีจากเรื่องของโควิดนะครับทั่วโลกที่ฉีดวัคซีนแล้วก็เศรษฐกิจที่เปิดได้มากขึ้นโดยเฉพาะประเทศในฝั่งของ emerging market เพราะประเทศทางฝั่งยุโรปหรือว่าทางฝั่งประเทศอเมริกาประเทศพัฒนาแล้วเนี่ยเขาเปิดประเทศไปละแต่ทางตลาดเกิดใหม่ emerging market เนี่ยยังไม่ได้เปิดนะครับเพราะฉะนั้นปีหน้าเนี่ยก็จะมีข่าวดีเรื่องพวกนี้เพราะฉะนั้นผมก็ยังเชื่อว่าตลาดหุ้นเนี่ยต่อให้จะแกว่งๆกันในช่วงนี้มันก็เป็นไปได้ว่าเราจะเห็น หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดในช่วงหรือ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดนะครับในช่วงต้นปีหน้าดังนั้นในการแกว่งช่วงนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการซื้อเพียงแต่ว่าถ้าจะให้ซื้อตอนที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดเลยเนี่ยผมก็บอกนั้นอย่าเพิ่งดีกว่านะครับ
ค่ะ
อยากจะให้ปรับตัวลดลงมาก่อนนะครับแต่ว่ามาตั้ง หนึ่งพันหกร้อย จุดแล้วเราซื้อใหม่อีกรอบหนึ่งซึ่งในจุดนั้นทุกคนก็จะกลัวอีกรอบหนึ่งนะครับว่าเอ๊ะมันลงมาเพราะอะไรอะไรอย่างเงี้ยอาจจะกลัวเรื่องเงินเฟ้อก็ได้นะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาน้ำมันขึ้นมาค่อนข้างเยอะแต่ก็เป็นจุดที่เราให้ซื้ออย่างที่ผมบอกข้างหน้ามันจะมีข่าวดีรออยู่แต่ระหว่างทางตรงนี้นะครับถ้าจะให้ซื้อตอนนี้เลยเนี่ยผมก็ยังมองว่าหุ้นกลุ่มที่น่าสนใจก็คือหุ้นที่เกี่ยวข้องกับการเปิดประเทศนะครับเพราะว่าราคายังไม่ได้ขึ้นมาเยอะเช่นหุ้นกลุ่มโรงพยาบาลเช่น
ค่ะ
บี ดี เอ็ม เอส หุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็รวมถึงธนาคารพาณิชย์ขนาดกลางเช่นทิสโก้ชุนหุ้นกลุ่มอสังหาริมทรัพย์เช่นแลนด์เฮาส์ศุภาลัย เอ พี พวกนี้ก็ยังไม่ได้ขึ้นมากนักนะครับหุ้นกลุ่มค้าปลีกนะครับ ซี พี โอ Home Pro หรือแม้กระทั่ง ซี พี เอ็น เองก็ดูน่าสนใจนะครับหุ้นท่องเที่ยวขึ้นไปเยอะแล้วนะครับก็จะมี เอ โอ ที ที่ลงมาแถว หกสิบ บาทก็ก็ก็เป็นหุ้นที่ที่น่าสนใจผมคิดว่าหุ้นพวกนี้เป็นหุ้นที่ที่น่าจะฟื้นตัวได้ดีนะครับแล้วก็อาจจะเป็นตัวที่นำตลาดหุ้นขึ้นไปได้ในช่วงต้นปีหน้าแถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดฉะนั้นช่วงนี้เราก็รอจังหวะนะครับถ้าใครเล่นสั้นก็อาจจะล็อกกำไรที่ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดนะครับแต่ถ้าใครไม่ได้เล่นสั้นมากขนาดนั้นเนี่ย ก็สามารถที่จะเล่นตัวปิดรันไปได้หรือว่าย่อย่อลงมาใหม่เนี่ยก็ค่อยกลับเข้าไปซื้ออีกรอบหนึ่งในหุ้นที่ผมพูดเมื่อสักครู่หรือการซื้อวันนี้ก็ต้องซื้อหุ้นกลุ่มพวกนี้ครับน่าจะปลอดภัยเพราะราคายังไม่ได้แพงจนเกินไปครับ
ค่ะ ค่ะชัดเจนเลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะพี่วีค่ะสวัสดีค่ะ
ยินดีครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะช่วงนี้อย่าใจร้อนนะคะรอจังหวะกันสักหน่อยค่ะสำหรับใครที่อยากจะได้หุ้นก็เกี่ยงราคากันสักนิดนะคะส่วนใครที่เล่นสั้นอย่างที่พี่วีแนะนำไว้ก็คือล็อก profit ได้ในช่วงระดับราคาที่ดัชนี หนึ่งพัน หกร้อยห้าสิบ จุดนะคะ แล้วก็รอเก็บใหม่ในช่วงระดับดัชนีที่ประมาณ หนึ่งพันหกร้อย จุดแหละค่ะ นี่นะคะ ณ ปัจจุบันค่ะ เรื่องของการทำธุรกรรมทางการเงินนั้นพยายามที่จะทำให้คุณผู้ชมนะคะ และประชาชนนั้นทำธุรกรรมทางการเงินได้อย่างสะดวกรวดเร็วและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ล่าสุดค่ะ ทางด้านของธนาคารกรุงเทพชู สี่ กลยุทธ์ ขยายตลาดบริการ Transaction Banking สำหรับลูกค้าธุรกิจค่ะ คุณพิพัฒน์ อัศมงคล ผู้ช่วยผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเปิดเผยค่ะว่า ธนาคารกำหนดเป้าหมายการให้บริการด้าน Transaction Banking สำหรับลูกค้าธุรกิจในปีนี้ คือการให้บริการที่ครอบคลุมทุก segment เน้นการนำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือโซลูชันที่สอดคล้องกับการแข่งขันและพฤติกรรมผู้บริโภคปัจจุบันที่มีความเป็นดิจิทัลมากขึ้น เช่น Blockchain Solution ที่ปฏิวัติธุรกรรม Letter of Credit หรือ แอล ซี และ Letter of Guarantee หรือ แอล จี ให้มีความรวดเร็วปลอดภัยตรวจสอบได้ รวมถึงบริการ Digital Payment Solution ที่นำเทคโนโลยี คิว อาร์ มาประยุกต์ใช้เพื่อความสะดวกเพิ่มประสิทธิภาพด้านการรับจ่ายเงินกับลูกค้าและคู่ค้าทุกประเภท บริการ เอ ไอ พี Payment เพื่อให้ชำระเงินได้อย่างรวดเร็ว โดยปัจจุบันมีลูกค้าธุรกิจชั้นนำทั้งในไทยและต่างประเทศให้ความไว้วางใจในการใช้บริการ Transaction Banking ของธนาคารแล้วกว่า หนึ่งแสนห้าหมื่น ราย ภายใต้การบริการ Transaction Banking ที่ธนาคารนำเสนอนี้ จะประกอบไปด้วยบริการย่อยต่างๆ ที่จะช่วยสนับสนุนการจัดการทางการเงินของธุรกิจ ให้มีศักยภาพมากยิ่งขึ้น ภายใต้การขับเคลื่อนผ่าน สี่ องค์ประกอบหลักต่อไปนี้ การให้ความสำคัญกับลูกค้าและมองลูกค้าเป็นศูนย์กลางเพื่อเข้าใจความต้องการอย่างแท้จริง สามารถให้คำปรึกษาได้อย่างเหมาะสมทันต่อสถานการณ์ธุรกิจการคัดเลือกเทคโนโลยีและนวัตกรรมที่ทันสมัยเหมาะสม มีความปลอดภัยและน่าเชื่อถือมาต่อยอดพัฒนาบริการอย่างต่อเนื่อง และการมีเครือข่ายสาขาธนาคารครอบคลุมทั้งในประเทศไทยและเขตเศรษฐกิจสำคัญทั่วโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งในภูมิภาคเอเชีย แน่นอนนะคะว่าการพัฒนาทั้งหมดนี้นะคะก็เพื่อทำให้ลูกค้าทั้งบุคคลทั้งลูกค้าธุรกิจนะคะสามารถใช้ธุรกรรมทางการเงินได้อย่างสะดวกปลอดภัยและก็รวดเร็วทันใจมากยิ่งขึ้นแหละค่ะไปต่อยอดกันต่อนะคะ เรื่องราวของการที่จะเข้ามารุกธุรกิจต่างๆที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น หลังจากที่ธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ ได้เปิดตัวยานแม่ เอส ซี บี เอ็กซ์ ค่ะ ตอนนี้ก็ไล่นะคะที่จะเปิดตัวยานลูกแล้ว ล่าสุดค่ะทางด้านของไทยพาณิชย์นั้นได้มีการผนึก Millennium Group เปิดตัว Alpha X ค่ะ รุกตลาด Financial Service รองรับลูกค้า Premium Luxury ค่ะ คุณวศิน ไสยวัน รองผู้จัดการใหญ่อาวุโสประธานเจ้าหน้าที่บริหารกลุ่มธุรกิจขนาดใหญ่ธนาคารไทยพาณิชย์ ในฐานะผู้ที่จะมาดำรงตำแหน่งประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Alpha X จำกัด ซึ่งเป็นหนึ่งในธุรกิจเชิงรุกรูปแบบใหม่ภายใต้การปรับแผนโครงสร้างธุรกิจของกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์กล่าวว่า ธนาคารไทยพาณิชย์และกลุ่มธุรกิจ Millennium Group Corporation Asia หรือ เอ็ม จี ซี Asia ได้บรรลุข้อตกลงจัดตั้งบริษัทร่วมทุนบริษัท Alpha X จำกัด โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อดำเนินธุรกิจบริการเช่าซื้อ สินเชื่อเช่าซื้อ Leasing และสินเชื่อ Refinance สำหรับยานยนต์กลุ่มพรีเมียม Luxury ครอบคลุมรถยนต์ บิ๊กไบค์ เรือยอชต์และริเวอร์โบ๊ท ซึ่งเป็นตลาด Blue Ocean ที่มีจำนวนผู้เล่นน้อยราย โดย Alpha X นับเป็นผู้ให้บริการด้านสินเชื่อซื้อยานยนต์แห่งแรกที่จัดตั้งขึ้นเพื่อรองรับลูกค้ากลุ่มพรีเมียม Luxury โดยเฉพาะ พร้อมนำความเชี่ยวชาญในอุตสาหกรรมมาให้บริการทางการเงิน รวมถึงจัดหาและแนะนำยานยนต์ที่ลูกค้าต้องการได้จากทุกแบรนด์ โดยจะสามารถเริ่มให้บริการลูกค้าได้ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ทั้งนี้บริษัท Alpha X จำกัดมีแผนเพิ่มทุนจดทะเบียนเป็น สามร้อย ล้านบาทภายใน หนึ่ง ปี โดยเป็นบริษัทในกลุ่มธุรกิจทางการเงินของธนาคาร ซึ่งธนาคารไทยพาณิชย์ถือหุ้นในสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบ และ เอ็ม จี ซี Asia ถือหุ้นในสัดส่วนร้อยละ ห้าสิบ ของหุ้นทั้งหมดของบริษัทละค่ะ ถือเป็นการปรับเนื้อปรับตัวอย่างรวดเร็วนะคะ เพื่อต่อยอดธุรกิจในตลาดที่มีศักยภาพ ส่งเสริมสู่การเติบโตในอนาคตค่ะ พักกันสักครู่นะคะ ช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาติดตามกันต่อนะคะ เรื่องราวของการลงทุนค่ะ ความพิเศษของโครงการนะคะ Stock Master ค่ะ ของบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวง จะมีความน่าสนใจอย่างไร ช่วงหน้ากลับมาติดตามกันค่ะ
เรื่องความรู้ของภาพการลงทุนนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่เราเนี่ยนำมาเสนอกันโดยตลอดนะครับแล้วก็ถือว่าการให้ความรู้แล้วก็การเพิ่มพูนทักษะเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญต่อการลงทุนอย่างมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับวันนี้น่าสนใจอย่างมากนะครับมีประเด็นที่ให้ติดตามกันในช่วง
ใช่ค่ะ
Go Invest โดยธนาคารกรุงเทพครับ ครับและในวันนี้นะครับเราจะพูดคุยกันนะครับถึงเรื่องของโครงการ The Stock Master สิบ นะครับสร้างพลังเงินลงทุนสำหรับมือใหม่ วันนี้พูดคุยกับทางคุณสินธนันท์บุญยอดผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการฝ่ายธุรกิจดิจิทัลบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงจำกัดมหาชนครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณสินธนันท์ค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณแพรและคุณตั๊กครับ
ค่ะ ปีนี้ต่อเนื่องเป็นปีที่ สิบ แล้วนะคะ สำหรับโครงการ The Stock Master นะคะ เป็นการตอบรับจากปีที่ผ่านๆมาเป็นอย่างไรบ้าง และปีนี้จะมีอะไรแตกต่างเพิ่มเติมขึ้นมาบ้างคะ
ครับ ก็ในตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ ก็โครงการ The Stock Master นะครับ ก็จะเป็นโครงการที่สอนเกี่ยวกับนักลงทุนเนี่ยให้ลงทุนเป็นนะครับ โดยใช้เงินจริงๆนะครับ อันนี้เราเน้นย้ำเลย เพราะว่าโดยปกติถ้าเกิดเราเล่นเกมจำลองเนี่ยมันไม่รู้สึกถึงการลงทุนแบบใช้เงินของตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นโครงการของเราเนี่ยจึงเน้นย้ำในเรื่องของการรู้จริงกับสนามจริง นี่คือคอนเซ็ปต์ของโครงการตลอด สิบ ปีที่ผ่านมานะครับ
ครับ
นะ
ทีนี้เองสิ่งที่แตกต่างจากปีที่ผ่านๆมาจะเป็นยังไงบ้างครับในครั้งนี้ฮะ
สอนสำหรับ ครับผมโดยปกติเนี่ยเราก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องการลงทุนในตลาดหลักทรัพย์นะครับก็คือในตลาดหุ้นของประเทศไทยนั่นเองนะครับแต่ปีนี้เนี่ยเป็นปีที่ผมเชื่อว่าเป็นปีที่คนเปิดบัญชีเข้ามาสู่ตลาดหุ้นเนี่ยหรือเริ่มต้นลงทุนเนี่ยจำนวนมากนะครับอย่างถ้าเกิดไปดูข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์นะครับอย่างปีนี้เนี่ยเปิดบัญชีมาแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยก็เจ็ดแสนกว่าบัญชีแล้วนะครับค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็จากข้อมูลของตลาดหลักทรัพย์เนี่ยที่สิ่งที่เราค้นพบเนี่ยก็คือนักลงทุนที่เปิดบัญชีเข้ามาลงทุนเนี่ยส่วนใหญ่เป็น
อืมฮึ
Gen X กับ Gen Z นะครับเป็นรุ่นรุ่นเนี่ยต่ำกว่า
ครับ
สี่สิบ ปีลงมาเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีการซื้อขายเนี่ยค่อนข้างเยอะเติบโตเหมือนกันนะครับเราก็เลยคิดว่าปีนี้เนี่ยเราก็เลยต้องมาสอนเกี่ยวกับเรื่องการวางแผนการใช้เงินกับการลงทุนละนะครับให้ควบคู่กันไปนะครับโดยคอนเซ็ปต์ปีนี้เราสร้างขึ้นมาก็เรียกว่าสร้างพลังเงินลงทุนสำหรับมือใหม่นะครับ
อืมฮึ
ค่ะสำหรับโอกาสในครั้งนี้ที่จะเข้าร่วมเนี่ยนะคะ ความรู้พิเศษเป็นอย่างไรนะคะ รวมไปถึงค่ะสิทธิประโยชน์ที่นักลงทุนมือใหม่ที่จะเข้ามาในโครงการปีนี้เนี่ยจะมีอะไรเพิ่มเติมอีกบ้างคะ
ครับก็อย่างแรกเลยนะครับสำหรับนักลงทุนมือใหม่ที่เข้ามาสู่โครงการของเราในการเรียนรู้ครั้งนี้นะครับเป็นการเรียนรู้แบบออนไลน์นะครับอยู่ที่บ้านก็เรียนได้นะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราจะสอนเกี่ยวกับเรื่องเขาเรียกว่าการสร้างแผนทางการเงินนะครับเข้าไปเพื่อทำให้ตัวเราเองเนี่ยสามารถเป็น
ค่ะ
financial freedom ได้นะครับอันดับที่สองเนี่ยเราจะสอนเรื่องการ accumulate นะครับการ accumulate ก็คือทำให้เงินที่เราแบ่งมาลงทุนแล้วเนี่ยมันเติบโตแบบก้าวกระโดดนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้มันมีเครื่องจักรทางการเงินเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับแล้วก็มีเครื่องไม้เครื่องมือเกี่ยวกับการลงทุนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาร์ตทางเทคนิคการคัดหุ้นนะครับทั้งหมดเนี่ยก็สอนอยู่ในเรื่องของ accumulate นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยผมว่าในช่วงของวิกฤตโควิดนะครับหลายๆคนน่าจะ สนใจการในเรื่องของการคุ้มครองชีวิตนะครับอันนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งของโครงการที่เราจะสอนด้วยนะครับในหัวข้อของ Protect นะครับก็คือสอนเรื่องการบริหารความเสี่ยงและก็เรื่องของประกันนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็ได้โชคโชคดีนะครับได้ของกลุ่มธนาคารในเครือของพวกเรานะครับก็คือกรุงเทพประกันชีวิตเนี่ยเข้ามาให้ความรู้ตรงนี้ด้วยนะครับสำหรับ Benefit นะครับก็คือปีนี้เนี่ยนะครับสำหรับ คนที่สมัครเข้าร่วมโครงการนะครับ มูลค่าของการสมัครเข้าเรียนครั้งนี้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทนะครับอันดับแรกเลยเนี่ยเราก็จะแจกเสื้อไปเลยนะครับฉลองครบรอบสิบปีของโครงการเรานะครับแล้วก็ได้คุ้มครองชีวิตด้วยนะครับสูงสุดนะครับ หนึ่งแสน บาทแล้วก็คุ้มครองอุบัติเหตุเนี่ย สามแสน บาทหนึ่งปีเลยนะครับ
ค่ะ
อันนี้ก็มาจากกรุงเทพประกันชีวิตนะครับ
อืม
แล้วก็สำหรับนักลงทุนที่เปิดบัญชีใหม่นะครับก็จะได้ Starbucks ด้วยนะครับมูลค่าหนึ่งร้อยบาท แล้วถ้าเกิดเรียนครบสี่ครั้งเนี่ยก็จะได้ตัว Certificate นะครับออนไลน์ไปว่าผ่านโครงการเรียนรู้เรื่องการลงทุนแล้วนะครับแล้วก็มีกิจกรรมประจำสัปดาห์นะครับสามารถร่วมสนุกได้เพื่อรับเขาเรียกว่า ตัว ดี ดับเบิลยู หรือ ดี อาร์ หรือ อี ที เอฟ เนี่ยเข้าพอร์ตการลงทุนเพื่อให้นักลงทุนมือใหม่เนี่ยสามารถเริ่มต้นลงทุนได้ นะครับ
ครับฟังมาจนถึงขณะนี้แล้วนะครับหลายหลายคนเนี่ยสนใจอย่างมากนะครับถ้าเกิดว่าจะเข้าร่วมโครงการเนี่ยต้องดำเนินการยังไงแล้วก็ครั้งนี้เองเนี่ยเราคาดหวังยังไงบ้างครับ
ครับก็ วันที่เปิดรับสมัครนะครับก็คือเปิดรับสมัครตั้งแต่วันที่สิบตุลานี้นะครับจนถึงวันที่ยี่สิบเก้าตุลานะครับแล้วก็เริ่มเรียนทุกวันเสาร์ของเดือนพฤศจิกายนนะครับก็ทุกวันเสาร์เลยครับ สี่ครั้งนะครับสามารถสมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บัวหลวง ดอท ซี โอ ดอท ที เอช สแลช เดอะสต็อกมาสเตอร์ นะครับหรือสอบถามข้อมูลได้ที่ ศูนย์ สอง หก หนึ่ง แปด หนึ่ง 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 ก็ได้นะครับมาลองเรียนรู้กันนะครับเพราะว่านักลงทุนที่เพิ่งเปิดบัญชีนะผมว่าเพิ่งเปิดบัญชีปีนี้พอเข้ามาเริ่มลงทุนแล้วจะเริ่มรู้สึกว่ามันมีความรู้ที่เราต้องเรียนเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับนั่นเป็นในโครงการนี้เราก็จัดเต็มเลยครับเกี่ยวกับวิธีการลงทุนให้ครบทั้งสามหัวข้อเลยครับ
ค่ะ ค่ะ ก็สามารถจดรายละเอียดที่ด้านล่างหน้าจอได้นะคะ ทีนี้อยากจะให้คุณเนทนะคะ ช่วยเล่าหน่อยนะคะ ทิ้งท้ายซะหน่อยว่าสำหรับรุ่นที่ผ่านผ่านมาเขาสำเร็จอย่างไร และคุณผู้ชมเองนะคะ ที่กำลังสนใจในเรื่องของการลงทุนอยู่ทำไมถึงไม่ควรพลาดโครงการในปีนี้เลยคะ
อ่ะครับผมในปีปีที่ผ่านมานะครับนักลงทุนส่วนใหญ่ที่เข้าโครงการของเรานะครับก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องวิธีการเทรดหุ้นนะครับ
ค่ะ
ทั้งการคัดหุ้นแล้วก็การอ่าเขาเรียกว่าการใช้เครื่องไม้เครื่องมือนะครับอย่างปีที่แล้วเนี่ยเราสอนการใช้เครื่องไม้เครื่องมือที่เรียกว่าเป็น tool ที่หลักทรัพย์บัวหลวงเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเองนะครับจากโปรแกรมชื่อว่า Trade Master นะครับ พอเอาตัวนี้มาให้นักลงทุนเนี่ยเห็นภาพมากขึ้นนะครับโดยโปรแกรมตัวนี้ ผมเชื่อว่าเวลาเอาไปใช้อย่างเช่นก่อนวิกฤตโควิดเนี่ยนะครับโปรแกรมอย่างระบบเทรดอัตโนมัติเนี่ยจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถเรียกว่าควบคุมความเสี่ยงในช่วงที่เราเกิดเหตุการณ์แบบไม่คาดคิดได้นะครับซึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยนักลงทุนส่วนใหญ่ที่ใช้โปรแกรมของเราตัวนี้นะครับผมเชื่อว่าสามารถคุมความเสี่ยงก่อนที่จะเกิดวิกฤตตัวนี้ได้นะครับแล้วก็ วิธีการคัดหุ้นนะครับว่าหุ้นตัวไหนจะกลับมาเนี่ยโปรแกรมเหล่านี้เนี่ยก็จะเป็นตัวเขาเรียกว่าคัดหุ้นให้อัตโนมัตินะครับเพื่อให้นักลงทุนเนี่ยสามารถเลือกหุ้นลงทุนได้เอง
ครับ ครับ
นะครับ แล้วก็ฝากไว้สำหรับนักลงทุนมือใหม่ปีนี้ด้วยนะครับสิ่งที่นักลงทุนมือใหม่เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็น Gen Y กับ Gen Z เนี่ยนะครับสิ่งที่ทุกคนมีก็คือเรื่องอายุกับเวลานะครับถ้าเกิดคุณมีอายุยังน้อยยังมีเวลาอีกเยอะนะครับก็ยังสามารถเขาเรียกว่าเข้ามาลงทุนและสร้างพอร์ตให้เติบโตนะครับเป็นไปตามเป้าหมายในอนาคตที่เราวางไว้ได้นะครับอยากให้มาเรียนรู้กันในโครงการของเราปีนี้ครับ
ค่ะ ค่ะได้เลยค่ะ
ครับ
วันนี้ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่
ครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ ต้องบอกว่ายุคนี้แล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะพึ่งพารายได้ได้เพียงแค่ทางใดทางหนึ่งนะคะ และโอกาสในเรื่องของการลงทุนณปัจจุบันสามารถต่อยอดแล้วก็เสริมเติมในเรื่องของรายได้ สร้างกำไรให้กับผลตอบแทนให้กับการลงทุนของท่านได้นะคะ หลายๆคนบอกเรียนออนไลน์มันต้องไปหาเองไง
ใช่
แต่ว่าตอนนี้เนี่ยบริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงเขารวบรวมไว้ที่เดียวเลยนะคะสามารถที่จะเรียนรู้ได้
ครับ คือเรียกได้ว่าเป็นชุดความรู้ที่มีการจัดลำดับขั้นตอนแล้วเริ่มต้นก่อนหลังยังไงนะฮะไม่ต้องมีการเรียนรู้แบบสเปซสปะและที่สำคัญเองบัญชีผู้เปิดบัญชีใหม่ๆเนี่ยที่ปีนี้เกิดขึ้นมา
อืม ค่ะ อ่า
เจ็ดแสน บัญชี
ใช่ค่ะ
บางทีลงสนามรบไปเลยอาจจะมีเจ็บตัวได้อันนี้ชุดความรู้ดีๆมาส่งตรงถึงมือเลยครับ
ค่ะ ใช่ค่ะเหมือนมีพี่เลี้ยงมาคอยช่วยดูแลเลยนะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจก็สามารถสมัครไปร่วมโครงการได้ The Stock Master ปีที่ สิบ แล้วค่ะ ส่วนท่านใดนะคะ ติดตามนะคะ เรื่องราวข่าวสารการลงทุนห้ามพลาดเลยกับรายการของเรานะคะ วันนี้หมดเวลาลงแล้ว จันทร์หน้า สิบโมงห้านาทีกลับมาพบกัน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ